ยาเม็ดต่อไปคือยาเม็ดสีฟ้า ที่จะช่วยลดอาการคิดมากฟุ้งซ่าน ยาเม็ดสีฟ้านี้คือการเคลื่อนไหว นะคะการเคลื่อนไหวของส่วนกายไม่ว่าจะเคลื่อนอะไรอย่างไร นะคะ ฉะนั้นขอให้ทุกท่านเอาสองมือลูบต้นขาวนรอบหัวเข่า ทำช้าๆทำช้าๆเวลาที่วนรอบหัวเข่าคุณก็โยกไปข้างหน้านิดนึงพอลูบขึ้นมาคุณก็โยกกลับนะคะ การเคลื่อนไหวของมือในขณะนี้คือเนื้อยาเม็ดสีฟ้า ที่จะช่วยลดอาการคิดมากฟุ้งซ่าน นะคะ ฉะนั้นขอให้ใช้ตาใจเนี่ยมองไปยังการเคลื่อนไหว มองไปตรงๆเลยล่ะ ซึ่งคุณจะเห็นได้ว่า เมื่อมองการเคลื่อนไหว ตาใจของคุณก็อดไม่ได้ที่จะเห็นความรู้สึกที่มือที่ต้นขาในขณะที่กำลังลูบอยู่ มันถูกต้องแล้วล่ะ เพราะว่ายาเม็ดสีฟ้าจะต้องกินไปพร้อมๆกันกับยาเม็ดสีแดง นะคะฉะนั้นเรามากินยาสองเม็ดนี้พร้อมกัน คือเม็ดสีแดงกับสีฟ้าที่จะช่วยลดอาการเครียดวิตกกังวลคิดมากฟุ้งซ่าน มองไปนะคะ จดจ่อ อร็ดอร่อยให้ความสนใจ 1,000,000%เต็ม หายใจลึกๆเป็นครั้งคราว สีแดงสีฟ้ามาใส่ปากใส่ลิ้นเอาน้ำกรอกกลืนน่ะมันไม่ตรงไปตรงมาอย่างนั้นมันซับซ้อนมันเป็นนามธรรม ตรงนี้จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีครูบาอาจารย์เนี่ยมาแนะนำมาสอน วิธีการทักษะ ให้เรากิน นะคะฉะนั้นฟังให้เข้าใจแล้วก็นำมาปฏิบัติ แล้วคุณก็จะได้ไปทั้งชาติเลย กลุ้มเมื่อไหร่คุณก็ควักยาเนี่ยสีแดงสีฟ้าขึ้นมากินทันที หยุดรูปแล้วก็ดูทัศนียภาพที่เปลี่ยนแปลงความรู้สึกหึ่มๆกินยาเม็ดสีแดงต่อ เราทำอย่างต่อเนื่องนะคะยา2เม็ดนี้เรากินต่อเนื่องตลอดเวลาเนี่ยได้ จดจ่ออร่อยอร่อย 1,000,000% คุณเห็นไหมท่านี้เนี่ยมนุษย์ในโลกนี้ทุกคนเขาทำกันทั้งนั้นแหละ แต่คนเดินถนนทั่วไปซึ่งมีระดับสติ 100% นั้นเขาทุกข์ไปเขาก็บ่นไป นะไอ้นั่นไม่ได้ดังใจไอ้นี่ไม่ได้ดังใจดูซิลูกเลี้ยงขึ้นมาแล้วก็เป็นอย่างนี้ไม่ได้เรื่องเลยก็บ่นไปเรื่อยหรือไม่งั้นก็ฝันเฟื่องเมื่อไหร่จะถูกลอตเตอรี่สักทีนะคืนนี้จะซื้อเบอร์อะไรดีไม่ไอ้หวยอะไรก็คิดไปอย่างเงี้ยทุกไปเนี่ยเขาก็คิดไป นั่นคือระดับสติของคนเดินถนน 100% คุณไม่ทำ นั่นเป็นระดับสติที่สร้างปัญหาชีวิต คุณต้องการระดับสติที่แก้ปัญหาชีวิต ฉะนั้นคุณต้องเพิ่มให้เป็น 1,000,000% จดจ่ออร่อยอร่อย 1,000,000% อย่างอื่นไม่คิดมองไปตรงๆเลย ตรงนี้ที่จริงจะว่าง่ายมันก็ง่ายแหละ แต่ถ้าคุณไม่รู้เพราะไม่มีครูบาอาจารย์มาสั่งสอนเนี่ย นะมาแนะนำคุณก็ไม่รู้ คุณก็ทำแบบ 100% เนี่ยใช่ไหมคิดไปวางแผนไป แก้ปัญหาไอ้นู่นไอ้นี่ไปอยู่เรื่อย แทนที่จะทำเรื่องง่ายๆกิจกรรมง่ายๆตรงนี้ให้มันเป็นยา ตรงนี้คือภูมิปัญญาที่ลึกซึ้งที่สุดเนี่ยของชีวิตของจักรวาลที่คนน้อยคนยังไม่ค่อยรู้ คนมากอะยังไม่รู้ มีคนน้อยคนเท่านั้นที่รู้ โอเคนะคะทุบเสร็จแล้วกินยาเม็ดสีแดง ดูความรู้สึกหึ่มๆหลังจากการทุบ ดิฉันจะแนะนำเนื้อยาแก้ทุกข์เม็ดสีขาวนะคะ เม็ดสุดท้ายละ เนื้อยาแก้ทุกข์เม็ดสีขาวนี่จะช่วยลดอาการโกรธ นะคะ กลัวตกใจกลัวเนี่ยโดยเฉพาะความตกใจความโกรธเนี่ยจะต้องใช้ยาเม็ดสีขาว เนื้อยาเม็ดสีขาวเนี่ยก็คือทัศนียภาพกลุ่มลมหายใจ ขอให้ทุกท่านหายใจลึกๆนะคะ แล้วก็ใช้ตาใจที่อยู่ตรงเบ้าตาเนี่ยมองไปยัง กิจกรรมของการหายใจ เดี๋ยวดิฉันจะบรรยายทัศนียภาพของการหายใจเนี่ยให้คุณเนี่ย ฟัง แล้วคุณก็ดูตามนะคะ เพราะการหายใจเนี่ยทัศนียภาพมันก็คง ไม่แตกต่างกันมาก นะ แล้วคุณก็ดูจับรายละเอียดของการหายใจไป เวลาที่ดิฉันเนี่ยหายใจเข้าและออกลึกๆนั้น ตาใจตรงเบ้าตานะคะ จะเห็นแถวนั้นน่ะมันก็ยังทำให้ เส้นขนบางเส้นที่ปลายจมูกเคลื่อน นะคะ แล้วนอกจากนั้นตาใจของดิฉันก็ยังเห็นว่าบริเวณหัวไหล่หน้าอกและช่องท้อง มีการกระเพื่อม ขึ้นลง ในขณะที่หายใจเข้าและออก ทัศนียภาพทั้งหมดที่บรรยายมานี้คือ เนื้อยาแก้ทุกข์เม็ดสีขาว ที่จะช่วยลดอาการตกใจกลัว ความโกรธ ความเกลียด เนี่ยอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้ เนื้อยาเม็ดสีขาวช่วยได้ ฉะนั้นขอให้ทุกท่าน หายใจลึกๆ แล้วก็ฝึก กินเนื้อยาเม็ดสีขาว โดยใช้ตาใจมองกิจกรรมของการหายใจ โดยมองมันอย่างจดจ่อ มองอย่างอร็ดอร่อย มองอย่างให้ความสนใจ 1,000,000% เต็ม แต่ที่จริงแล้ว ยาทั้ง3เม็ดนี้ เราสามารถกินพร้อมกันได้หมดนะคะ ฉะนั้นเราจะมากินเนื้อยาทั้ง3เม็ดพร้อมกัน ขอให้ทุกท่าน ใช้2มือลูบต้นขาวนรอบหัวเข่าอีกค่ะ ทำช้าๆ อย่าเร่ง หายใจลึกๆไปพร้อมกัน นะคะ แล้วก็ใช้ตาใจเนี่ยมอง ลมหายใจ การเคลื่อนไหว และความรู้สึกส่วนกาย ตรงไหนชัดเจนก็มองไปที่ตรงนั้น ความสนใจเต็มที่ อย่างอื่นไม่คิด จึงจะเป็นยาแก้ทุกข์ได้ ที่มีอานิสงส์ ในการเอาความเครียดวิตกกังวลคิดมากฟุ้งซ่านตกใจกลัวออกไป จากจิตใจของเราได้ สามารถกลับมาพักผ่อนนอนหลับได้อย่างสบาย ความรู้สึกส่วนกาย เป็นหน้าตาของบ้านที่สอง ที่ตัวใจสามารถกลับมาพักผ่อนได้ ฉะนั้น เราจะมาตีสองบ้านให้มันทะลุถึงกัน นะคะ เพื่อที่ให้ตัวใจเนี่ยอยู่บ้านหลังใหญ่ พาตัวใจกลับบ้านทำอย่างไร ก็คือใช้ตาใจ ของตัวใจตรงเบ้าตา มองลมหายใจ การเคลื่อนไหวและความรู้สึกส่วนกาย โดยมองมันอย่างจดจ่อ อร็ดอร่อย ให้ความสนใจ 1,000,000% เต็ม ต่อไปนะคะ เอา2นิ้วมานวดตรงขมับค่ะ กินยา3เม็ด นวดขมับ จดจ่อ 1,000,000% นะคะ ถ้าง่ายๆอย่างนี้เนี่ย คุณยังคงกินยาอยู่นะคะ นวดใบหู เห็นไหม มีลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกกินยา3เม็ด ตบใบหน้า ตบตบตบ ตบแขนทีละข้าง อีกข้างหนึ่ง ตบท้อง ตบขาฟาดไปเลยแรงๆโอเคค่ะ นั่งเฉยๆ กินยา2 เม็ด พาตัวใจกลับบ้าน เริ่มสังเกตนะคะว่าข้างในของเราความคิดน้อยลงไหม มีความสงบเงียบ โล่งโปร่งเบาสบายมากขึ้นไหม ถ้ามันเป็นเช่นนั้น ก็ต้องให้รู้นะคะว่า มันเป็นผลโดยตรง ของการได้กินยาเข้าไปและยาขนาดนี้มันก็ออกฤทธิ์แล้ว เห็นไหม ถ้ากินยาถูกขนานเนี่ย ยามันจะออกฤทธิ์เร็ว เป็นอานิสงส์หรือผลโดยตรงของการที่ตัวใจได้กลับมาสู่บ้านที่ปลอดภัย คอนเซปต์ของบ้านก็คือบ้านเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย อบอุ่น ทุกอย่างลงตัว เราเป็นตัวของตัวเองได้ in control นี่ก็คือลักษณะของความรู้สึกต่างๆในจุดขอไข่ เราอย่าไปติดในคำพูดนะคะว่าสุขสงบโล่งโปร่งเบาสบายวิมุตติสุขหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยไม่ต้องไปติดคำพวกนั้นเรายืมมาใช้ แต่โดยสภาวะนี้เนี่ยมันอันเดียว เนี่ย ความที่ข้างในขณะนี้เนี่ยนิ่งเงียบ เนี่ยบางทีเขาก็ใช้สุขเขาก็ใช้สงบวิมุตติสุขหายกลุ้มใจ นิพพาน แม้คำว่านิพพานนะคะนิพพานก็คือหายกลุ้มใจอย่างถาวร ก็คืออยู่กับสภาวะนิ่งๆเงียบๆอย่างเงี้ย นานมากขึ้นเท่านั้นเอง จุดสำคัญนะคะ ดิฉันต้องการให้คุณเนี่ยเห็นถึงว่าถ้าเราใส่เหตุอย่างนี้เข้าไปผลมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ เป็นวิทยาศาสตร์มาก และตรงนี้ก็คือเรากำลังเอาสติมาตรึงที่ฐาน สองมือลูบต้นขาอีกค่ะ ช้าๆ แล้วก็ฟังนะคะ คุณจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างคนที่ฝึกวิปัสสนากับคนที่ไม่ฝึกเนี่ย คุณเห็นไหมว่ากิจกรรมง่ายๆ เช่นการลูบต้นขา การหายใจ การทุบ การตี นะ ตบที่ใบหน้า นวดขมับพวกนี้เนี่ย คุณเห็นหรือไม่ว่ามนุษย์ทุกคนในโลกนี้ มีทั้งสิ้น เขามีทั้งสิ้น หมายความว่าถ้าจะเปรียบเทียบก็หมายความว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยกำลังพกยาแก้ทุกข์ติดตัวทั้งสิ้น เหมือนกับพกยาพาราเซตามอลติดตัว แต่ ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนที่รู้ว่า เนี่ยยาที่เขาพกเนี่ยมันแก้ทุกข์ได้ แก้ปวดหัวได้ เขาไม่รู้ เหมือนกับคนเดินถนนทั่วไปเนี่ยนะบ่นปวดหัวปวดหัวปวดหัว นะ แล้วก็แต่หารู้ไม่ว่าได้พกยาพาราแก้ปวดหัวติดตัว จนกระทั่งมาเจอหมอ หมอก็บอกว่านี่ไง ยาที่เธอพกอยู่เนี่ยพาราเนี่ยมันแก้ปวดหัวได้นะเธอกินสิ กินแล้ว ปวดหัวก็จะหายไป กินแล้วก็หายไป ง่าย ใช่ไหม นี่ก็เช่นกันนะคะ มนุษย์ทุกคนน่ะที่จริงแล้วพกยาแก้ทุกข์3เม็ดนี้ติดตัวทั้งสิ้น มนุษย์ทุกคนหายใจ มนุษย์ทุกคนเคลื่อนไหว มนุษย์ทุกคนมีความรู้สึกส่วนกาย ยาทั้ง3เม็ดพกติดตัวแล้วทั้งสิ้น แต่ เขากินไม่เป็น เขาไม่รู้สรรพคุณของมันว่ามันแก้ทุกข์ได้ เข้าใจไหมก็เลยเดินไปตามถนนบ่นว่าทุกข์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 นะ ในขณะที่กำลังเดินเนี่ยที่จริงเขาแปลงให้มันเป็นยาแก้ทุกข์ได้ แต่เขาไม่รู้เพราะยังไม่เจอครูบาอาจารย์ ที่จะมาเฉลยภูมิปัญญาที่ลึกซึ้งอันนี้ให้กับเขาได้ แต่พอได้รับการเฉลยแล้ว นะคะ อย่างพวกคุณเนี่ยมานั่งตรงนี้ คุณก็ได้รับการเฉลยแล้ว มันก็กลายเป็นเรื่องง่าย นะคุณต้องมองให้ออกนะคะ ทำอย่างไรที่จะทำให้ลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายเป็นยาแก้ทุกข์ ทำอย่างเดียวเท่านั้นคือ ยกระดับความรู้สึกตัวเพิ่มขึ้นมาเป็น ล้านเปอร์เซ็นต์ พอล้านเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเนี่ย ตรงนี้คุณจะนั่นได้เลยกลายเป็นยาแก้ทุกข์ทันทีเลย ทุกท่านนวดขมับค่ะ นวดขมับ นวดใบหู ตบใบหน้า ตบแขน อีกข้างหนึ่ง ตบท้อง ตบขา เสร็จแล้วนะคะ ดู พาตัวใจกลับบ้าน กินยาแก้ทุกข์ แล้วก็สังเกต ความนิ่งความเงียบ คือ ความรู้สึกสภาวะในจุดขอไข่ คำพูดเราจะใช้อะไรไม่ว่ากันเราไม่เถียงกันน่ะ แต่ทุกคนเนี่ยให้มีสภาวะให้เห็นถึงสภาวะอันนั้นซึ่งมันเหมือนกันหมด นะคะในหัวเนี่ยเงียบจากความคิด ตรงหน้าอกหน้าใจมันจะนิ่งมันไม่กระเพื่อม ตรงนี้เป็นผลโดยตรงของการกินยาแก้ทุกข์ ฉะนั้นหน้าที่ของคุณนะคะคุณจะต้องหัดกินยาแก้ทุกข์กันนี้ไม่ว่าลืมตาหรือหลับตา ตรงนี้เป็นทักษะที่คุณจะต้องฝึกละ